สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะ วันนี้ผม มารีวิวรวมๆนะเอาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ หลายท่านถามว่าที่เป็นต่อออโต้มีขับเคลื่อนสี่ล้อมี โฟร์ wheel นี่กี่คันนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สี่ คันนะที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเริ่มจากคันแรกนะคันนี้ผมใช้เองอยู่ด้วยนะครับ เป็น Strada นะครับ Mitsubishi Strada ปี สองพันสาม นะครับ two-tone นะก็ยกประมาณ ห้า นิ้วนะยก ห้า นิ้ว ชุดยกของซัน จริงๆมันจะเป็นสีเหลืองนะ แต่ผมพ่นดำเรียบร้อยแล้วนะครับ มี winch หน้า high winch fog lamp นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ทำใหม่หมดเลยนะครับ เดินอินเตอร์ใหม่ทำพัดลมแยกอินเตอร์หมดแล้วนะครับ อันนี้ดูคร่าวๆนะวันนี้ผมดูอ่ารีวิวให้ดูหลายคันนะครับ ล้อ อ่าขอบ สิบหก อันนี้ บี เอฟ นะครับ มีฟรีล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงล่าง ปีกนกปรับองศาอะไรต่างๆ ก็ทำไว้ใช้งานด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้บันไดข้าง อ่า rack ด้านบนนะครับ แล้วก็ กันชนท้าย มีของแต่งประมาณนี้นะ ก็ถือว่าสวยงามสมบูรณ์นะคันนี้ใช้ได้เพราะว่า นานๆนะจะได้ออโต้โฟมาสักทีอันนี้เป็นออโต้โฟนะเดี๋ยวให้ดูภายในนะแผงประตูสวยงามนะครับ นี่ เบาะสวยๆ อันนี้เปื้อนนิดหน่อย แต่ไม่ได้มีผลนะ เพราะว่าเบาะเขาดูดีอยู่นะครับศูนย์สามแท้จะเบาะเป็นรูแบบนี้นะครับคอนโซลลายไม้ยังสวยอยู่นะครับ นี่ออโต้โฟเหยียบเปลี่ยนนิ่มๆนะประมาณนี้ อันนี้ดูเร็วๆนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับ นี่ด้านหลังสวยนะ ประมาณนี้อ่ะอีกคันอีกคัน คันนี้เป็น Toyota Prado เก้าสิบห้า นะครับ เครื่อง ห้า วี แซด สามจุดสี่ โฟร์ wheel full time นะ อันนี้ก็ใช้เองด้วย ส่วนใหญ่ก็ใช้หมดนะฮะ เพราะว่าเราอ่าเขาเรียกว่าทดสอบใช้ด้วย แล้วก็ เวลาที่มีปัญหาต่างๆ ก็จะได้แก้ไขจะได้ซ่อมได้ด้วยเนาะนะครับ คันนี้เป็น อ่า Prado เก้าสิบห้า อย่างที่บอกไปนะครับ ปี เก้าสิบเจ็ด นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตัวนี้เป็นก่อน Minor Change นะครับ ก่อน Minor Change เก้า ประมาณปี สองพัน มั้งเขาจะเป็นไฟหน้าเป็นโคมพลาสติกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นโคมแก้วก็คือตัวก่อนนะครับ ออโต้โฟอีกคันนะครับ นี่ก็ทำสีผมชอบสีนี้นะ ผมทำสีซุ้มใหม่นะครับ คิ้วล้อใหม่ แล้วก็พวกกันชนเนี่ยให้มัน soft ลง เดิมๆมันจะเข้มนะครับ ล้อเบสเล่ขอบ สิบหก นะครับ ยางตัวนี้เป็น Maxi เจ็ดหกสี่ จะเป็น สองสามห้า นะ ผมใส่ สองสามห้า แก้มจะได้แคบๆลงมาหน่อยนะครับ มี snorkel ให้ มี awning ที เจ เอ็ม นะครับ rack หลังคา อ่า คีแมนนะครับ สวยๆ ประมาณนี้นะครับ แต่ติดแก๊ส แอล พี จี นะ ไม่ติดไม่ไหวครับท่านผู้ชมต้องเล่าให้ฟัง <laughs> ไม่ติดนี่ โอ้โห เครื่อง สามพันสี่ร้อย หกสูบนะ นี่ แต่ใครที่หาแนวคลาสสิกนะครับ ผมไม่ได้แต่งแนวเฟกแนวอะไรนะ นี่ครับ ออโต้โฟร์วิว นะครับ จอ Android กล้องถอยครบนะครับ นี่ใช้งานด้วยก็มีของอยู่นิดหน่อย <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าแก๊สเป็น ถังแคปซูลนะครับ มาไว้ด้านบนนะตีกล่องตีตู้ไว้อย่างนี้นะครับไม่มีเบาะแถวสามนะเพราะว่ามันนั่งไม่ค่อยได้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่เอาไว้ข้างล่างกลัวว่ามันกระแทกนั่นนี่มีปัญหานะครับก็เลยเอาไว้ลุยด้วยก็เนี่ยไอ้แคปซูลดีกว่านะครับ ประมาณนี้ใครที่ สอบถามว่าเหลือคันไหนบ้างนะครับมาเลยมาเล่าให้ฟังยางไหล บี เอฟ นะครับฝาครอบตัวนี้ยังอยู่ส่วนใหญ่ไม่อยู่กันแล้วนะครับ นี่สวยๆทรง คลาสสิกขับดีมากคันนี้นะครับช่วงล่างก็โช้คหน้าเป็นโอนแมนนะครับโช้คหลังเป็น อ่า ของอะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่าโช้คแกนยี่สิบมิลนะครับอ่ะคันที่สาม นี่ Toyota Fortuner อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับแต่ก็เอาไว้แคมป์ด้วยนะฮะ เป็น Fortuner สองพันหก ปี สองพันหก นะครับเครื่อง สามพัน Auto โฟร์ นะครับ สามพัน วี Auto โฟร์ ก็มีของแต่งนะครับประมาณหนึ่งกันชนสามเขา ไฟ แอล อี ดี หก นิ้วนะครับ แล้วก็โช้คหน้าเป็นโอนแมนสปริงโดบินสันนะครับปีกนกปรับองศาของ Profender นะครับนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่อันไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับยาง บี เอฟ Goodrich นะผมว่าทรงกำลังดีนะครับเดฟพอดีเลยนะครับไม่ล้นไม่โผล่แต่กำลังเต็มเต็มพอดีนะครับเสากะระยะตัวนี้เป็นเสาวิทยุด้วยนะครับมี ไฟ แอล อี ดี บาร์ด้านบนนะครับเต็นท์ Iron Man อ่า หนึ่งจุดหก นะครับให้ไปด้วยเลยนะให้ไปทั้งคันเลยวันนี้ ไม่ได้ถอดอะไรสักชิ้นเลยนะนี่แล้วก็ พวกบันไดข้างอะไรต่างๆมีนะเดี๋ยวพาดูภายในนิดนึง นะครับภายในเป็นออโต้โฟร์ นะครับจอ Android เปลี่ยนมาใหม่ นี่เบาะก็โอเคครับสมบูรณ์ นะผ้าหลังคาก็สวยอยู่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ อ่ะใครที่สอบถามก็มาพอดีผมยังไม่ได้รีวิวแยกคันนะครับยังไม่ได้รีวิวแยกว่าเป็นคันไหนก็เลยถ่ายรวมๆให้ดูก่อนเพราะว่าหลายท่านก็จะถามเข้ามานะครับว่าเหลือกี่คันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ อ่ะเดี๋ยวแจ้งราคาเออลืมแจ้งราคานะคันนี้นะครับสตาร์ด้านะศูนย์สามคันนี้ขายอยู่อ่า เท่าไหร่ลืม สองสามห้าอ่าสองแสนสามหมื่นห้าพันจำไม่ได้นะเพราะใช้เองด้วยนะครับสองแสนสามหมื่นห้าพันนะครับส่วน Toyota Prado ขายอยู่ สองแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสองเจ็ดเก้านะครับส่วนคัน Toyota Fortuner คันนี้ของแต่งเต็มให้หมดเลยนะทั้งเต็นท์ทั้งอ่าทั้งเต็นท์หลังคาของแต่งหมดเลยแหละนะครับอ่าคันนี้ขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็น Ford Ranger Wildtrak แต่เป็นออโต้ไม่ไม่ได้ขับสี่นะครับเป็นขับสองนะครับออโต้ขับสองคันนี้ คันนี้ขายอยู่หนึ่งเท่าไหร่หนึ่งหกเก้าอ่าหนึ่งหกเก้านะครับปีสองพันสิบสวยๆนะสีฉ่ำๆเป็นตัวยกสูงมีชุดแต่งแน่นอน Wildtrak อันนี้ผมไปทำสีใหม่มาให้มันเป็นสีเทานะครับเทานะมันจะได้ตัดกับดำเดิมมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินไม่สวยผมก็เลยทำใหม่นะครับคันนี้ออโต้โฟร์เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึง แต่เป็นขับสองนะ ขับสองนะ <laughs> นี่สวยๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกคันที่หลายท่านถามมาแล้วนะ อันนี้ก็มีนัดดูว่ารีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Nissan Big M Frontier นะครับ คันนี้ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็สวยๆเดิมๆเหมือนที่เราให้ฟังนะ ใครที่ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูคลิปย้อนหลังก็ได้ มีฟรีล็อกล้อขอบ สิบหก นะครับ ยางใหม่ อันนี้เป็นดีสโตนนะครับ ก็ถือว่าทรงกำลังดีนะ ทรงกำลัง คือไม่ต้องไปแต่งอะไรมากนะครับ พวกนี้เอาเข้าไร่เข้าสวน เน้นเดิมๆ เน้นขับดีๆ เครื่องทนๆนะ ตัวนี้เป็นปั๊มสายด้วยนะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์แล้วสำหรับโฉมนี้ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวใครที่ถามนะครับว่าที่เป็นต่อออโต้เหลือ โฟร์ wheel กี่คันนะครับ ก็เอาล็อกนะครับออโต้โฟร์ เอ้ยไม่ใช่ โฟร์ wheel นะครับ เหลือ โฟร์ wheel กี่คันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจริงๆจะมีมาเพิ่มอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะรีวิวแยกคันอยู่ระหว่างคันนี้นะครับกับคันดำยังไม่ได้รีวิวเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าใช้ไปด้วยจริงๆใช้หมด <laughs> โอเคนะ ใครที่สอบถามว่าเป็นต่อออโต้เหลือ โฟร์ wheel กี่คันแจ้งให้ทราบแล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ